คุณดาวสุกฤตาและคุณโน้ตสรันครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มการแสดงกันที่คุณดาวนะครับกับเพลงไม่รักดีเชิญครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่อยากให้เธอร้องไห้ อีกเพราะฉันเอง ไม่ได้รักเธอ อย่างที่เธอนั้นเข้าใจ ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับเลย อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี ลืมคนคนนี้จบไปเสียทีทุกทางอย่าค้างคา อย่าเสียดาย ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับเลย อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
เอาละครับทีนี้มาดูคู่แข่งขันของคุณบ้างนะครับคุณดาวครับคุณโน้ต คุณพร้อมไหมนะครับ
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
โอ้ สนุกแน่นะครับเวทีนี้ คุณโน้ตกับเพลงคิดถึงเชิญครับ
คนเดียวที่คิดถึง ที่รักเธอเป็นดังดวงใจ เธอไม่มาด้วยเหตุใด จะไปไหนก็ไม่บอก ทิ้งฉันไว้ คนเดียว กำลังใจ เริ่มจะถดถอย น้ำน้อยน้อยล้นออกตา คิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว โอ้ โอ้ คิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ คนเดียว
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของคุณแล้วนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W ครับ คุณคิดว่าการแสดงเมื่อสักครู่นี้ ผู้ชนะ คือใคร เชิญโหวตครับ เอาละครับหนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ โว้ โว้ ห้าสิบสองต่อสี่สิบเก้า ผมขอดูเงินด้วยครับ และนี่คือข้อเสนอของทางรายการนะครับผมเงินสด ห้าหมื่น บาทจากไทยประกันชีวิต คุณสามารถหยิบเงินก้อนนี้ แล้วกลับบ้าน แต่นั้นแปลว่าคุณต้องแลก กับการยกสิทธิ์ของคุณนั้นให้กับคู่ต่อสู้ได้เข้าสู่รอบต่อไป คุณโน้ตครับ
ครับ
คุณคิดว่าคุณ ชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
คือจริงๆอยากจะบอกว่า น้องดาวกดเลยครับ ง่ายๆเลยครับปั้งเดียวชีวิตเปลี่ยน ห้าหมื่น บาทเลยครับน้อง
คุณเป็นพี่ที่ใจดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับด้วยความเป็นพี่ด้วยครับแล้วก็จริงๆบอกว่าน้องเขามีน้องเล็กๆอยู่ด้วยครับก็เลยคิดว่าเออค่าเลี้ยงดูบุตรอ่าใช่ใช่ครับผม
อืม อืม เป็นห่วงเป็นใยเขาว่างั้นเถอะครับ ผมคงไม่ต้องถามอะไรคุณมากคุณพูดไปหมดทุกอย่างแล้ว
ครับ
คุณดาวครับได้ยินแล้วใช่ไหมครับผมถามคำถามเดียวกันเลยครับคุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่า
ชนะแน่นอนค่ะ
ผมจะนับถอยหลังจากสามนะครับเมื่อนับเสร็จ ถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบข้อเสนอนี้ ผมจะนับถอยหลังแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับเก็บเงิน มันเป็นคะแนนที่ค่อนข้างจะหนักใจผมเข้าใจดีอยู่ และ the winner is ก็คือ คุณโน้ตครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผู้มีเกียรติครับคุณดาวครับ